โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีแห่งยูเครนเดินทางไปยังมิวนิกประเทศเยอรมนี เพื่อเตรียมเข้าร่วมประชุมความมั่นคง การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้เดินทางไปยังประเทศเยอรมนีพร้อมกับคณะ เวลานี้เดินทางไปถึงมิวนิกแล้ว ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าการเดินทางไปยังมิวนิกในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมความมั่นคง เมื่อโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีแห่งยูเครนเดินทางไปถึงมิวนิกแล้ว ก็เดินทางไปเยี่ยมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้นมีการจัดแสดงโดรนที่มีการผลิตร่วมกันระหว่างยูเครนและเยอรมนี เซเลนสกี้ได้ลงนามร่วมกับเยอรมนีในข้อตกลงด้านการป้องกันประเทศ ในข้อตกลงด้านการป้องกันประเทศนั้นก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่ยูเครนจะส่งครูฝึกทหารเข้าไปฝึกสอนในศูนย์ฝึกการต่อสู้ของทหารเยอรมนี ในการลงนามร่วมกันในความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้น ยูเครนจะมีการผลิตโดรนร่วมกับเยอรมนี รวมทั้งผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารในด้านการป้องกันประเทศ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศนี้มีชื่อว่า Quantum Frontline Industries เซเลนสกี้ได้หยิบโดรนขึ้นมา และนี่คือโดรนที่มีการผลิตร่วมกันระหว่างยูเครนและเยอรมนี ในการลงนามร่วมกันนั้นก็จะมีบอริส พริสติอุส รวมทั้งอังเดรไซบิฮา และตัวแทนจากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศร่วมในพิธีลงนาม โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีแห่งยูเครนได้กล่าวขอบคุณเยอรมนีด้วยความซาบซึ้งใจที่เยอรมนีสนับสนุนยูเครนและเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของยูเครน เซเลนสกี้ได้บอกว่าพวกเราได้เห็นโดรนแท้ๆ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับทหารยูเครนที่ปกป้องประเทศด้วยความกล้าหาญ และถ้าจบสงครามสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับยุโรปโดยเฉพาะเยอรมนี เซเลนสกี้ได้กล่าวว่าเยอรมันเป็นประเทศแรกที่จัดส่งแพทริออตให้กับยูเครน รวมทั้งจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่มีความละเอียดอ่อนให้กับยูเครน สำหรับการประชุมความมั่นคงที่จัดขึ้นในมิวนิกประเทศเยอรมนีจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ในการประชุมครั้งนี้จะมีผู้นำทางด้านการทหารหลายประเทศเข้าร่วมประชุมด้วย อังเดรไซบีฮารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนได้เปิดเผยว่า ได้มีการประชุมร่วมกับจีน และได้มีการปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง หัวเรื่องที่มีการพูดถึงกันนั่นก็คือมีการพบว่า ในอาวุธของกองทัพรัสเซียนั้น มีส่วนประกอบอะไหล่ของอาวุธหรือว่าชิ้นส่วนประกอบอาวุธที่ผลิตในประเทศจีน ในการประชุมร่วมกันนั้นไซบีฮาได้บอกว่าจีนไม่ได้สนับสนุนอาวุธให้กับรัสเซียโดยตรง แต่มีบางบริษัทของจีนได้มีการขายผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้สองวัตถุประสงค์ให้กับรัสเซีย ซึ่งในเวลานี้ยูเครนกำลังมีการปรึกษาหารือกับจีนต่อไปในเรื่องนี้ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้สองวัตถุประสงค์ตรงนี้ก็คงจะหมายถึง เช่น อะไหล่ที่ใช้สำหรับเครื่องซักผ้าหรือว่า หรือว่าอะไหล่และอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวิทยุ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่า อะไหล่หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ หรือว่าอุปกรณ์อันหนึ่งอันใด จีนได้มีการขายให้กับรัสเซีย แต่ว่าในภายหลังรัสเซียอาจจะ นำไปพลิกแพลงนำชิ้นส่วนอุปกรณ์เหล่านี้ไปเป็นส่วนประกอบของอาวุธที่ใช้ในการทำสงครามรุกรานยูเครน สิ่งนี้ก็อาจจะเรียกว่า ขายผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้สองวัตถุประสงค์ให้กับรัสเซีย ก็คล้ายๆกับว่าขายท่อเหล็กให้แต่ว่ารัสเซียเอาไปทำปืนประมาณนั้นครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้สองวัตถุประสงค์ อังเดรไซบีฮาจะได้กล่าวด้วยว่าเวลานี้ยูเครนและปักกิ่งมีความสนใจในการที่จะพัฒนาความร่วมมือต่อกันและกันต่อไป ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าจีนเป็นคู่ค้าหลักของยูเครน มูลค่าการซื้อขายระหว่างยูเครนและจีน มากถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ สินค้าที่ยูเครนส่งออกก็จะเป็นจำพวกเมล็ดธัญพืชและผลิตผลทางด้านการเกษตรครับ สินค้าทางด้านการเกษตรในการส่งออกของยูเครนก็จะเป็นจำพวก น้ำมันดอกทานตะวัน ข้าวสาลี ข้าวโพด และอื่นๆ อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นสักเล็กน้อยครับ ต่อกรณีรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน ประเทศยูเครนเป็นประเทศที่มีการปลูกพืชผัก ทำไร่ทำสวน และส่งออกไปขายต่างประเทศ อาจจะเรียกได้ว่าปลูกผักป้องกันประเทศ และเมื่อเทียบกับรัสเซียแล้วยูเครนเป็นประเทศที่เล็กนิดเดียวครับ ส่วนรัสเซียเป็นประเทศที่มีการขายน้ำมันทำสงครามรุกรานยูเครน ให้ลองเปรียบเทียบกันดูว่าการปลูกผักแล้วเอาผักไปขาย เพื่อซื้อยุทโธปกรณ์ทางทหารหรือพัฒนายุทโธปกรณ์ทางทหาร โดยใช้งบประมาณที่ได้จากการส่งออกเมล็ดธัญพืชผลิตผลการเกษตร กับการขายน้ำมันเพื่อทำสงครามรุกรานประเทศเพื่อนบ้านของรัสเซีย อันไหนมันทำง่ายหรือทำยากกว่ากันแน่นอนครับ การปลูกพืชปลูกผัก ปลูกแตงโม ปลูกข้าวสาลี ปลูกทานตะวัน อันนี้ทำยากกว่าครับ ที่บอกว่ายากเพราะว่ามันต้องใช้เวลารอคอยกว่าที่จะไถ หว่านเมล็ด และรดน้ำใส่ปุ๋ย รอต้นพืชเติบโตออกดอกออกผล เก็บเกี่ยว เก็บเข้าสต็อก และส่งออก แต่ว่าในช่วงจังหวะนี้เองครับ กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์ใช้โดรนคามิกาเซ่ ปืนใหญ่ จรวดลำกล้อง ทั้งเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์โจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานของยูเครนอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครนครั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก แล้ว สภาพท้องนาหรือว่าทุ่งนาเรือกสวนไร่นาในยูเครนนั้นได้รับความเสียหาย แผ่นดินในพื้นที่แนวรบหรือว่าด้านหลังแนวรบที่เป็นพื้นที่ที่อยู่ในรัศมีการโจมตีของกองทัพรัสเซียนั้นเต็มไปด้วยระเบิดและมิสไซล์ชนิดต่างๆ แน่นอนครับการที่รัสเซียโจมตีเข้าใส่ยูเครน ถ้ามีการโจมตีเข้าใส่ทุ่งนา พื้นที่ตรงนั้นก็จะไม่สามารถให้ชาวนาหรือชาวบ้านไปทำไร่ทำสวนทำนาได้ ต้องทำให้เกิดความมั่นใจก่อนว่ามันปลอดภัย จึงจะสามารถไปทำการเพาะปลูกได้ ดังนั้นเมื่อยูเครนไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้เหมือนแต่ก่อน เพราะว่ารัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน ก็ส่งผลให้ยูเครน สามารถผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารในการส่งออกได้น้อยลงครับ แต่ว่ายูเครนมีพันธมิตรที่ดี พันธมิตรยุโรปได้มีการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน ยูเครนเป็นด่านหน้าของยุโรป รัสเซียโจมตียูเครน ดังนั้นยุโรปจะต้องมีการช่วยปกป้องยูเครน เส้นสีแดงๆตรงนั้นคือพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ปี สองพันยี่สิบหก ครับ กองทัพรัสเซียตรึงกำลังพลเอาไว้หลายแสนนายในพื้นที่ที่เป็นเส้นขีดสีแดงๆนั่น และมีการสู้รบกันอยู่บริเวณขอบแนวเส้นสีแดง ส่วนเส้นสีเทาๆตรงนั้นเป็นแนวรัศมีการโจมตีของรัสเซียครับ พื้นที่ใกล้ๆแถวนั้น ยูเครนทำการเพาะปลูกได้ยาก หรือแม้กระทั่งพื้นที่ตอนกลางและทางตะวันตกของยูเครน รัสเซียยังคงใช้โดรนคามิกาเซ่และมิสไซล์โจมตีเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง พื้นที่ตรงไหนที่เป็นแนวกระสุนตก พื้นที่ตรงนั้นก็มีความเสี่ยงและมีอันตรายครับ ดังนั้นการเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผักในยูเครน ก็ทำได้ด้วยความยากลำบาก เนื่องจากรัสเซียทำการโจมตี ดังนั้นการสนับสนุนจากพันธมิตรที่เหนียวแน่นของยูเครน ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ฝรั่งเศส โปแลนด์ เอสโตเนีย ลิทัวเนีย เดนมาร์ก นอร์เวย์ ฟินแลนด์ และประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ยูเครนเห็นว่าพันธมิตรของยูเครนไม่ได้ทอดทิ้งยูเครน แม้ว่าจะมีบางประเทศในยุโรปชอบขัดขวางการสนับสนุนของยุโรปที่มีต่อยูเครน ที่บอกว่าชอบขัดขวางนั่นไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นใดครับ เพราะว่าเขาเป็นติ่งรัสเซีย สำหรับรัสเซียเป็นประเทศที่มีดินแดนพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล มีทรัพยากรมาก และมีการค้าขายน้ำมัน ค้าขายพลังงานส่งออกไปต่างประเทศ ขุมกำลังสำคัญของรัสเซียก็คือเรื่องนี้ครับ ดังนั้นเมื่อเทียบกับยูเครนกับรัสเซีย ก็เทียบกันค่อนข้างที่จะยากในด้านของขุมกำลังในด้านแหล่งเงินทุนในการสนับสนุนจากภายในประเทศของตนเอง ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศพันธมิตรของยูเครนจึงได้มีการประกาศคว่ำบาตรต่อรัสเซียด้านพลังงาน การคว่ำบาตรตรงนี้เริ่มต้นนับตั้งแต่จำกัดการซื้อพลังงานจากรัสเซียไปจนถึงไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซีย การที่รัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครนนั้น รัสเซียพุ่งเป้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า สถานีจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบประปา สถานีพลังงานความร้อนต่างๆในยูเครน นั่นคือการที่รัสเซียได้ทำการโจมตียูเครนครับ แต่ว่าในภายหลังยูเครนก็เอาคืน โดยการพัฒนาและเพิ่มจำนวนการผลิตโดรนคามิกาเซ่ โดรนเครื่องเจ็ตที่มีประสิทธิภาพสูง พัฒนาให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นเรื่อยๆ และนำไปทำการโจมตี โรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันของรัสเซีย โรงงานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารในรัสเซีย นับตั้งแต่ระดับริมชายแดนในพื้นที่ยึดครองชั่วคราว ไปจนถึงพื้นที่ห่างไกลประมาณ สองพัน กิโลเมตร เพื่อเป็นการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการทำสงครามรุกรานยูเครน สรุปภาพรวมยูเครนขายผัก รัสเซียขายน้ำมัน แต่ยูเครนได้รับความรักความอบอุ่นและการสนับสนุนจากพันธมิตรที่เห็นคุณค่าของอธิปไตยเหนือดินแดนของยูเครน จึงได้มีการคว่ำบาตรต่อรัสเซียและสนับสนุนยูเครน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ ในช่วงเที่ยงของวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีโรงพยาบาลเด็กในจังหวัดซูมีประเทศยูเครน ตามการรายงานได้ระบุว่าในจังหวะที่รัสเซียทำการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่โรงพยาบาลเด็กในซูมีนั้น บุคลากรทางด้านการแพทย์พยาบาลหมอและเจ้าหน้าที่ได้พาเด็กๆที่รับการรักษาอยู่ภายในโรงพยาบาลไปอยู่ในหลุมหลบภัยทันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าใส่กลางเมืองโอเดสซาประเทศยูเครนส่งผลให้ อาคารสิ่งปลูกสร้างในโอเดสซาได้รับความเสียหายอย่างหนัก รถยนต์หลายคันได้รับความเสียหายและถูกทำลายจากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่พื้นที่โอเดสซา ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กองทัพรัสเซียโจมตียูเครนโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลำ หน่วยต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลำ กองทัพยูเครนได้รายงานว่าได้ทำการโจมตีสถานีเรดาร์ของกองทัพรัสเซียเนโบยู และโจมตีเข้าใส่ ฐานปฏิบัติการโดรนของกองทัพรัสเซีย รวมทั้ง กำลังพลของกองทัพรัสเซีย และโจมตีเข้าใส่โกดังที่ใช้สำหรับทางด้านการทหารของกองทัพรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าในพื้นที่เขตจังหวัดซัปโปริเซีย กองทัพยูเครนได้โจมตีเข้าใส่ จุดศูนย์รวมกำลังพลของกองทัพรัสเซียสองแห่ง ในลยูบิมอฟการวมทั้งโจมตีเข้าใส่จุดปล่อยโดรนของกองทัพรัสเซียในต็อกมัก และมิคาลิฟกา ส่วนในพื้นที่ภูมิภาคโดเนตนั้น กองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีโกดังที่เก็บสิ่งของเครื่องใช้ และอุปกรณ์ทางเทคนิคของกองทัพรัสเซียในเซลิดอฟ และนอกจากนี้ยูเครนยังได้ทำการโจมตีเรดาร์เนโบยูของกองทัพรัสเซีย ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่เยฟปาโตเรียแหลมไครเมีย และยูเครนได้ทำการโจมตีเข้าใส่ จุดศูนย์รวมอุปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซียที่นำไปเก็บไปกองไปรวบรวมไว้ในพื้นที่โคมีชูวันกาภูมิภาคโดเนตประเทศยูเครนพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก กองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่ม จำนวน แปดร้อย นายเมื่อวานนี้ คือทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บระหว่างการสู้รบ และยูเครนได้ทำการโจมตีและทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียเพิ่ม ห้า คัน โจมตีรถเกราะอีก สาม คัน และโจมตีทำลายปืนใหญ่ สี่สิบเอ็ด กระบอก โจมตีและทำลายเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส อีกหนึ่ง รวมทั้งโจมตีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอีกหนึ่ง และโจมตีทำลายโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ลำ ยิงโจมตีสกัดกั้นครูซมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียอีกจำนวน สิบหก ลูก โจมตีรถบรรทุกรถบรรทุกน้ำมันของกองทัพรัสเซียเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คัน
การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับสวัสดีครับ